ดูลูกครับ ดูลูก
Pitch 5 and 8, your time is up. For the next game will begin on 2 p.m.
เข้าลูกเลยครับ
เฮ้ยสวยเนี่ย
ลงไปอีกสักหนึ่งได้ไหมเนี่ย ดี วิ่งใส่ลูกเลย
อืม
สาม
และในรอบนี้นะครับสนามที่ 7 นะครับจะพบกันระหว่าง KLYS และ AIS นะครับในรุ่น U14 นะครับในสนามที่ 7 อีกครั้งนะครับสนามที่ 7 จะพบกันในรุ่น U14 ระหว่าง KLYS และ AIS นะครับ
Coming up on pitch 7 in U14 will be KLYS and AIS. Again on U14 on pitch 7, KLYS.
โอ้ ย นี่บอลอยู่นี่ บอลมีอยู่
And KLYS had just played the game as well.
อ่ะ
They're trying to speed it along. Get them down. Oh no, but they're just walking over. <laughs> Yes, probably just walking over. And the other team is not to be seen.
Yeah, you're gonna take that, bro. คู่มันคือใครอ่ะ เบอร์19คู่มันคือใคร ลงเลย เร็ว เร็ว
สวย
สวย ยิง โอ้ย อืมเอ้ยเก่งมากเอ้ย
ไปถอยมาถอยดิ
ดีใส่บอลเออ
อืมเออนี่อย่าดับอีกนะโทรศัพท์ร้อน โอ้โห this boy big มากเลย
ดี ดีไว้เออ หลังหลังเก่งไม่หลุดแล้ว หลังหลังหลังได้ ช่วยเพื่อน
โอ้ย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 
ระวังหลัง เออดี เก่ง เก่ง
อัดอุ้ย นี่มี
บอล
บอลบอลบอล หมวกเข้าไป รีบรีบรีบ เวลามันน้อย เราได้ลูกนึงเราคือ อู้ ดีนะ ด้านข้าง
ลงไป
บอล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  ขอบอลหน่อยค่ะ ขอบอลหน่อย ขอบคุณครับ
แต่ไต
<laughs> ไม่รู้ไทยน่าจะคนไทยนะเดินอยู่
ถอดแว่นถอดแว่น
น่าจะคนไทยอยู่นะ
ดึงแว่นออก
ไว้ชาร์จ
ดึงแว่นดึงแว่น ตัวยังใหญ่เลย
นี่ก็ตัวใหญ่ใหญ่
ไปเลยไปเลย
ตัวใหญ่อย่ากลัว กูด เอ้ยเอ้ย สุดยอด
โคตรสวยอ่ะเมื่อกี้
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เอาอีก เอาอีก
เก็บมาเก็บมา
ตัวใหญ่แต่ช้า
ยังไม่พอ
เข้าบอลเลย ดีเก่ง ตัวดันตัวดัน
เจ็บขาก็เจ็บอ๋อ โอ้โห กิ้ว
อุ้ยได้อยู่
ต่อต่อ วิ่งเร็ววิ่งเลย
โอ้
That's why they're not here. Because the team KLYS, they just played against us.
Yeah.
Just that they walked over there.
Oh.
ปล่อยเพื่อน
So messed up.
ตั้งหน่อยตั้งหน่อย
ไม่เห็นเลย
Look, this guy's right here.
เอาเกี่ยวเกี่ยวหลัง เกี่ยวหลัง เอาบอลเลย ดี
ดี
เก่ง ตั้งหน่อยตั้งหน่อย
S S โอ้หลุดโอ้เตะไปไกลแท้ ไหน อ้าว โอ้ย เออ
เอาลูกด้วย ไปเลย เก่ง
โอ้ยติด ก๊อบเออติดโอ้ยติดขัดค่ะวะ
เอาลูก
โอ้
ดีดี
<coughs> โอ้ย เออ ก๊อบ <laughs> เออ แม่
เกี่ยวดีจังเลย
<laughs> ต้นกล้าต้นกล้า ต้นกล้าบอกว้าย
เออหยอดลูกนั่นไปไกล
คนถ่ายก็ไม่เป็นตาได้ถ่ายมันจะรุ่น จักลูกบอลอยู่นี่ <coughs>
เอากันกันกันเออ
ระวังระวังระวัง ได้เก็บบอลกันนิ่งกึกเลย ไปเปลี่ยนอีคิวสู้ๆ เหลือสองสนามแล้วเหลือสนามเดียวเหรอเนี่ย
ไปเลย
เขาแข่งจบหมดแล้ว
คู่นี้คู่สุดท้าย ล็อกเออ อ่าเยี่ยม
มันใหญ่นะแบบ
เขาลูกเขาลูกเขาลูก
โอ้ยระวังระวังลูก
หน้าบอลหน้าบอล
3-1แล้วเลย
ไม่มีละเอ้ยเอ้ยไอ้อาร์ต
เออดีลงเลยลงเลย
โอ้โอ้ยอย่าลง โอ้ยคนไทยก็แทบไม่เห็นอะไรละ แสงแดด อะเอ้ยยิงยิงโอ้ยไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร เก่งมาก
เออ ดีไหม
ดี ดี ระวัง
<laughs> โอ้ย เดี๋ยวกำเพลละ ว้าว
ไปเก็บมาใหม่
ใจเย็น
ไปเก็บมาใหม่
ใจเย็น อืม
เดี๋ยวเบอร์30มันจะโกรธแล้ว
และใน ยังช่วงถัดไป ประชาสัมพันธ์ไปยังทีมที่ ขออภัยครับ ประชาสัมพันธ์ไปยังทีมที่จะทำการแข่งขันในเวลาถัดไปนะครับ ในสนามที่ 7 ครับพบกันระหว่าง U14 ครับทีม KLYS และทีม AIS ครับ อีกครั้งนะครับ หากทั้งสองทีมพร้อมแล้วนะครับ ให้ประจำที่บริเวณสนามในสนามที่ 7 ได้เลยนะครับ ระหว่างทีม KLYS และ AIS ครับ So now I would like to announce for the next team that play on the seventh field. So the next team will meet KLYS meet AIS.
ขออีกลูก
The KLYS meet AIS at the field 7. Now if both of the team ready, you can prepare at the field right now.
ขออีก ลูกให้สะใจ
Thank you.
เอาไว้ไง
ไป
เอา
ประตูมันร้อนแล้ว
โทรศัพท์ก็จะร้อน เฮ้ยอุ้ย
เออดี เดี๋ยวแย่งกันเอง
อ๋อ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 ใจเย็นใจเย็นลูก
ระวัง ตั้งก่อน ตั้งให้หน่อย ตั้งให้หน่อย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยลูกโอ้ยเจ็บขา เห็นเขาเจ็บก็
เออ ระวัง เออฟางเก่ง
โอ้ยน้องก็เจ็บขา
ไม่ทันแล้ว
เจ็บขาด้วยแหละ
ปล่อยให้มันไปไกลๆ
เจ็บขา
เลี้ยง
เจ็บขา
เลี้ยงลูกเลย เลี้ยงเวลาไว้ ตุ้มตั้ง
FC เบอร์สี่ ทีมเราแซวกันเอง น้องๆแซว
ใกล้ไปป่ะลูก ไม่สิบอกกูโคตรเหนื่อยเก็บลูกเลยว่ะ
กูเก็บลูกมา 3 รอบแล้วเนี่ย
โทรศัพท์
<laughs> เออ
เออดี
เออ
เออ
ออกไหม
โอ้โห อะไรวะ
อย่านะรอเดินกัน ออกก่อน ดูดู ระวังไปแล้วไปแล้ว
โหเจ็บขาจัดเลย
เอาบอลให้
โอ้ย
โอ้ย โอ้ย โอ้ลูก โอ้อาร์ตโอเค ได้เยอะ เอ้ย ไปเลยคิว
ผูกเชือกรองเท้า ผูกเชือกรองเท้า
อ้าว
คนนี้เหรอ
ไม่ประตูเราอ่ะแกล้งเขา ไม่รับลูกทำเป็นผูกรองเท้า ยื้อเวลาไงมัน เออ
ไปเลย
โอ้ เอ้ย good
จะทำการแข่งขันในเวลาถัดไปนะครับสำหรับสนามที่ 5 นะครับพบกันระหว่าง BSS บิคาโรนะครับและ SC ไทยแลนด์ในสนามที่ 5 ครับ
ประกบตัว
For the next game will begin at 2:20. On pitch 5 in U14 will be BSS
เย้
Picaro
เก่งมากเด็ก
ไปลูก
ๆได้
ของอันนี้